สวัสดีทักทายคือเก่าเหมือนเดิมครับ ในส่วนที่เฮาดำนาครับ เกษตรมื้อนี้ก็ดำนาเบิดมื้อครับ ส่วนที่เราทำอยู่นี้ไม่ได้ใช้รถครับ แต่เราใช้จอบขุด นี่ครับ เป็นนาหกส่วนครับ เราจะทำเป็นงานน้อยๆ ครับ ใช้เป็นงานน้อยๆ ตรงนี้ก็ดำใหม่ครับ ดำเมื่อวานครับ ส่วนที่ด้านใต้ก็ปักดำไปได้อยู่ 6-7 วันเนาะครับ ส่วนด้านนี้ก็ยังไม่เสร็จครับ ตรงที่พักครับ ตรงนี้ยังไม่เสร็จ พรุ่งนี้ก็จะได้ทำครับ ว่าเกษตรใช้จอบขุดเอาจริงหรือไม่ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ใช้จอบนะครับ จอบขุดครับ ดูลำต้นของข้าวครับ เพราะว่าเรามีสิ่งสำคัญก็คือเศษจากใบไม้ครับ เราลงมาผสมกับดิน ก็จะได้ลำต้นของข้าวขนาดนี้ครับ ครับ ถ้าไม่เชื่อเกษตรลองมาดูครับว่าใช้ขุดหรือใช้รถ นี่ครับตัวอย่าง ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับนี่ครับ ตรงนี้ยังไม่เสร็จ เพราะว่าทำเสร็จวันช่วงบ่ายๆ แต่ยังไม่ปักดำ เพราะว่าเราต้องให้ดินกับน้ำเข้ากันครับ เข้ากันแล้วก็จะเวลาเราจะปักดำวันพรุ่งนี้จะดำง่ายครับ เพราะว่าจะเป็นดินนุ่ม คือแต่ว่าดินไม่แก่นละครับ ดินจะไม่แก่น ดินจะนุ่มอ่อนครับ ส่วนด้านนี้ก็ยังไม่เสร็จครับ ในล็อกนี้ครับ นี่ล็อกนี้ ถ้าไม่เชื่อนี่ครับ เครื่องมือในการเกษตร เกษตรใช้จอบขุดหมดครับ ตรงนี้ก็ขุด ขุด ขุดหมดครับ นี่ใช้ขุดครับ เพราะว่าทำไมถึงใช้ขุด หนึ่ง ช่วยลดต้นทุน สอง รถใหญ่ๆ ก็ลงไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นงานน้อยๆ ครับ นี่งานไม่ใหญ่ นี่ครับ รอยขุดครับ เกษตรขุด ขุดแล้วเราก็พรวนดิน พรวนน้ำให้ได้ครับ ในส่วนในการผสมก็เศษจากใบไม้ที่เราทำครับ ที่เกษตรทำไปแล้ว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักครับ ผักก็ใช้ปุ๋ยเศษจากใบไม้เหมือนกันครับ กำลังขึ้นครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นข้าวครับ เป็นข้าวที่ดำเอา เราดูความแตกต่างจากข้าวที่ปักดำเอา และเป็นข้าวหว่านครับ ลำต้นจะผิดกันครับ เพื่อนๆ ว่าไหมครับ ลำต้นจะผิดกันนะครับ ดูลำต้น ครับ ตรงนี้จะเป็นข้าวดำเนาะ ปักดำครับ แต่ตรงที่เป็นข้าวหว่าน จะเป็นลำต้นหรือว่าสีของลำต้นจะไม่เหมือนกันหรอกครับ เพื่อนๆก็ไปดูได้ครับ หาดูได้นะ ตามท้องไร่ท้องนาที่เพื่อนๆหว่านไว้ครับ จะไม่เหมือนกันครับ ตรงนู้นก็จะเป็นปักดำใหม่ ซึ่งดำเมื่อวานแต่ยังไม่ขึ้น แต่ตอนนี้จะได้ 6-7 วันแล้วอายุครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็มีรายการในการปักดำที่ขุดเพิ่งเสร็จครับ กล้าก็รอลงตมลงโคลนแล้ว <laughs> ครับ ยังไม่ได้ลงครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะลงเหมือนเดิมครับ ก็อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับ จอบครับ เครื่องมือใช้ในสวนเกษตรครับ เพราะว่าเราไม่ใช้เครื่องจักรกลครับ เราใช้จักรของเรา เพราะจะช่วยลดต้นทุนได้อย่างมากเนาะครับ นี่ผัก ต้นนี้จะเป็นผักที่มีส่วนผสมครับ ช็อตนี้จะใช้เวลานานๆแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เพื่อความให้เข้าใจกระจ่างแจ้งว่าเกษตรทำอย่างไรในการปลูกผัก ช่วยลดต้นทุนครับ ส่วนผสมก็ง่ายๆครับ ใครๆก็ทำได้ เพื่อนๆทำได้ทุกคนครับ ในการหมักกองเศษจากใบไม้ แต่เราก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ ต้องใจเย็นๆ แค่หมักไว้นี่เกษตรว่าไม่เสียหายหรอก เพราะว่าเราหมักแล้วเราก็ไปทำภารกิจหรือว่าทำธุระอย่างอื่นได้ครับ เกษตรว่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่เฝ้าหมักแล้วฝนตกมาก็โอเคครับ โดยรวมก็ประมาณนี้แหละครับ ข้าวในสวนเกษตรครับ ทำแบบวิถีบ้านๆ แบบง่ายๆ เรียบง่ายเนาะครับ ต้องขออนุญาตที่พูดไทยแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านบางคนก็อาจฟังภาษาอีสานไม่ออกนะครับ บางครั้งก็คำแปลก็ไม่ค่อยเห็นครับ บางครั้งก็ไม่ค่อยเห็น ก็เลยต้องใช้เป็นภาษาไทยนิดหนึ่ง ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดไปก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นโดยรวมนะครับ ส่วนด้านใต้นู้นก็จะเป็นปักดำนาเหมือนเดิมครับ อยู่ด้านใต้ครับ ด้านใต้ มันด้านใต้ <laughs> ตกลาวอยู่แล้วครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งดีๆครับ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย และสิ่งที่สำคัญก็คือธรรมชาติแบบท้องไร่ท้องนาแบบเกษตร แบบพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาครับ ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ ให้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผม